สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมพาทุกท่านมาเที่ยวที่ วัด ป่าพุทธารามถ้ำสตินะครับ ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะฮะ ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับ เขาช่องพรานนะครับ เมื่อมาถึงวัดแล้วนะเป็นตรงนี้จะเป็นวัดป่า ก็จะมี ทางเข้าถ้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะครับ ว่าภายในถ้ำนั้น มีอะไรนะฮะซึ่งอยู่ไม่สูงมากนักนะครับตัวถ้ำตามมานะครับ ตรงนี้เป็นทางเข้าถ้ำ นะภายในตัวถ้ำก็ ไม่ลึกมากนักนะครับ เป็นถ้ำที่ โอโถงพอควรนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูป หลายๆองค์นะครับ แต่ในเบื้องหน้านี้เป็นพระนอนนะครับแล้วก็มีพระพุทธรูป ปางต่างๆอีกหลายองค์เท่าที่มองเห็น ที่สลักชื่อไว้ก็มีหลวงปู่ทวด นะแล้วก็หลวงปู่โตพรหมรังสี แล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีพญาครุฑนะครับ และตรงนี้ก็จะเป็น พระพุทธมหาคันธราชนะครับหลวงพ่อพระนั่งเมืองแก้วนะครับ ครับในเบื้องหน้าผมนี้ก็จะเป็น องค์หลวงพ่อพระนั่งเมืองแก้วนะครับซึ่ง ตรงนี้จะเห็นว่าแกะสลักภูเขาเข้าเป็น องค์พระเลยนะครับ ผนังถ้ำเป็นหินปูนเมื่อขุดเจาะลงไปถึงกึ่งกลางพบว่าเป็นหินแกรนิต จึงสกัดเป็นองค์พระพุทธรูปสูง สามเมตรเก้าเซนติเมตรใช้เวลาแกะหกปี ก็น่าอัศจรรย์มากนะครับเพราะว่าได้สลัก ภูเขาจนเป็นองค์พระเข้าไปนะฮะ เป็นการเจาะผนังเข้าไป แล้วก็ดูสวยงามทีเดียวนะอันนี้องค์จริงนะครับองค์จริงจะ ไม่อนุญาตให้ปิดทองอย่างใดนะครับดังนั้นเขาจึงมาทำเป็นองค์ อีกองค์หนึ่งรูปหล่ออยู่ข้างหน้านี้นะครับองค์นี้จะให้พุทธศาสนิกชนได้ มาปิดทองได้นะครับ นี่คือความ มหัศจรรย์ ของ พระพุทธรูปที่วัดถ้ำสติแห่งนี้นะครับ ใครว่างๆก็ ขอเชิญนะครับ แวะเวียนมาที่ถ้ำสติ ที่อำเภอโพธาราม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ